One Belt One Road ของจีน ทางจีนเนี่ยเขาจะสร้างทางรถไฟคุนหมิงไปสิงคโปร์ คือลาวยอมเป็นหนี้ มหาศาลระดับแสนล้าน เปิดอนุญาตให้จีนเข้ามาสร้างทางรถไฟ มันก็คือเดิมพันของประเทศมั้ง
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements.
นี่ก็เพิ่งกลับจากทริปไปทัวร์ลาวมานะครับ
ดวงจำปา
นั่งรถไฟความเร็วสูง เวียงจันทร์วังเวียง หลวงพระบาง สองแสนสี่หมื่นสองพัน กีบ ก็ตกซะประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทไทย
เวลาสอง
คือพอไปนั่งรถไฟความเร็วสูงนี่ก็ค่อนข้างประทับใจก็คือรวดเร็ว ช่วงวังเวียงหลวงพระบางเนี่ยก็เร็วมากเกือบ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง จริงๆเขาวิ่งประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรถึง สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็คือ save ระยะเวลา จากเวียงจันทร์ไปหลวงพระบางนี่ก็ประมาณ ไม่ถึง สอง ชั่วโมง ระยะห่างระหว่างเวียงจันทร์กับหลวงพระบางจริงๆประมาณ สามร้อยสามสิบ กิโล แต่ต้องเข้าไปในป่าเขาอ่ะคือ เมืองหลวงพระบางเนี่ยคล้ายๆอยู่ในวัลเล่ก็คือล้อมรอบด้วยเทือกเขาแม่น้ำโขงแม่น้ำคานบรรจบกันไหลผ่าน ก็เป็นเมืองมรดกโลกยูเนสโกการดำเนินชีวิตของผู้คนประชาชนในหลวงพระบางเนี่ยคล้ายๆกับของเดิม สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่แล้ว ทั้งเมืองเนี่ยก็ไม่มีไม่มีการสร้างตึกสูง สถาปัตยกรรมก็ต้องแบบ ก็ค่อนข้างจะคงเดิม ตึกของบริษัทต่างประเทศก็ก็สร้างให้กลมกลืน หรือว่าโรงแรมก็กลมกลืนกับทางสถาปัตยกรรมเดิม เมืองมันจะค่อนข้าง slow life ก็คือค่อนข้างจะชิลๆก็ยังดำรงวัฒนธรรมของชาวหลวงพระบางอยู่
เห็นสวนดอกไม้บิดาปลูกไว้ตั้งแต่ใดมา
จริงๆ รถไฟความเร็วสูงเนี่ยสร้างเสร็จตั้งแต่วันที่ สาม ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด โครงการบ่อเต็นเวียงจันทร์สร้างโดยบริษัทร่วมทุนของลาวจีนเรลเวย์จีนถือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลาวถือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากเมืองเวียงจันทร์เนี่ยไปถึงเมืองบ่อเต็นชายแดนติดกับมณฑลยูนานของจีนเลย โครงการนี้ก็คือลาว ยอมเป็นหนี้ มหาศาลระดับแสนล้านเพื่อที่จะต้องการยกระดับประเทศตัวเอง จีนเนี่ยสร้างรถไฟได้รวดเร็วมาก อุโมงค์ในเส้นทางรถไฟนี่ก็ประมาณเกือบเกือบ เจ็ดสิบ แห่ง ก็จะ connect กับ Chinese Rail System ของเมืองจีนที่ยูนาน คือถ้าถ้าจีนเปิดประเทศมาก็คงจะได้เห็นคนจีนเนี่ยมาเที่ยวมาเที่ยวลาว มาเที่ยวหลวงพระบาง มาเที่ยวเวียงจันทร์กันเยอะ ก็ถือว่าโชคดีแหละที่ได้ไปก่อน ตอนนี้ยังไม่มีคนจีนอยู่แต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ที่เห็นนี่ตอนนี้คือคนไทย คนไทยมาเที่ยว เนื่องจากเงินกีบก็อ่อนด้วย อ่อนประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากปีปี สอง ปีที่แล้ว พักโรงแรมสี่ดาว สามวัน สองคืนเนี่ย ทั้งทริปเนี่ยก็ก็ถือว่าถูกกว่าเที่ยวเมืองไทย เพราะว่าค่าเงินกีบก็ไม่ไม่แพงมาก แล้วก็ธรรมชาติก็ยังอุดมสมบูรณ์ ภาษาด้วยมั้ง คนไทยไปเที่ยวเยอะสะดวกสบาย คือเป็นเป็นโปรเจกต์ของ บ่อเต็นเวียงจันทร์เนี่ยก็เป็นโปรเจกต์ของ One Belt One Road ของจีนก็คือคือทางจีนเนี่ยเขาจะสร้างมีโปรเจกต์ ทางรถไฟคุนหมิงไปสิงคโปร์ประเทศที่ทำเป็นประเทศแรกก็คือลาวเพราะลาวลาวนี่เปิด เปิดอนุญาตให้จีนเข้ามาเข้ามาสร้างทางรถไฟโปรเจกต์นี้จริงๆมันประมาณ ห้าจุดเก้า พันล้านแต่ลาวเนี่ยก็จะรับผิดชอบประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็ใส่เงินมาแล้วประมาณสองร้อยล้านที่เหลือเนี่ยก็คือจ่ายเป็นจำนวนหุ้นแล้วก็ถือสัมปทานคือมอบสัมปทานให้จีนไป จะเห็นได้ว่าการเก็บตั๋วการอะไรเงี้ยคือเป็นพนักงานของบริษัท แอล ซี อาร์ ก็ลาวใช้ลาว China Railway ส่วนใหญ่ก็จะเข้ากระเป๋าจีนก่อน แต่ลาวที่ยอมยอมเป็นหนี้ยอมเอ่อ ให้จีนเข้ามาทำเนี่ยเขาก็ต้องการยกระดับประเทศตัวเอง พอมีรถไฟความเร็วสูงเนี่ยก็เห็นเลยเลยว่าแน่นอนนักท่องเที่ยวน่าจะน่าจะเยอะอยู่ แล้วในตัวเมืองหลวงพระบางตอนนี้ก็เห็นว่ามีโรงแรม คือบ้านคนก็เอามา convert เป็นโรงแรมหรือว่าดัดแปลงเป็นโรงแรมเยอะก็อาจจะต้องมีการควบคุมดีๆนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวมาเยอะก็อาจจะความเป็นธรรมชาติก็อาจจะโดนทำลาย แต่แต่อย่างเมืองหลวงพระบางเนี่ยก็โดนโดนโดน protect อยู่แล้วโดยยูเนสโกก็คือยกให้เป็นมรดกโลกก็ก็คือเขา มียูเนสโกมาควบคุมอยู่แล้ว
เจ้าดวงจำปาคู่เคียงเฮามาแต่
ก็มีความเหมือนความต่างก็คือสาธารณูปโภคขนาดใหญ่เนี่ยตอนนี้จีนในในเอเชียจีนก็เสนอตัวเข้ามาเข้ามาเป็น ผู้ลงทุนผู้ปล่อยกู้ แต่กรณีของศรีลังกามันมีเยอะกว่านั้นก็คือการบริหารประเทศบริหารจัดการด้วยบริหารจัดการประเทศ ของลาวนี่ก็ยังไม่ได้เห็นการบริหารจัดการประเทศที่ผิดพลาดที่บกพร่องเท่าไหร่นะ เพียงแต่สัมปทานขนาดใหญ่เนี่ยตอนนี้ก็คือเงินก็เข้ากระเป๋าจีน แล้วอีกสามสิบปีเนี่ยลาวถึงจะได้ได้ได้เก็บแต่ลาวเขาก็มองว่าเขาอยู่ติดชายแดนจีนอยู่แล้ว การที่เขาได้นักท่องเที่ยวจีนมาก็คือได้ได้มาจับจ่ายใช้สอยเดินทางไปลาวนี่ก็เห็นบริษัทไม่ไม่ใช่แค่บริษัทแค่ของจีนบริษัทแทบจะของไทยก็เยอะเห็นกลุ่มปตท.ก็ไปเปิดมีปั๊มปตท.สองข้างทางก็เยอะอยู่ร้านกาแฟอเมซอนก็ เต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมก็ของคนไทย เห็นมีดาราก็ไปเปิด โรงแรมที่หลวงพระบางเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยเม็ดเงินมันมันหมุน ถึงระดับรากหญ้าจริงๆอย่างของไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสามล้ออะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็ได้ก็ได้เงิน ต่อให้โรงโรงแรมระดับราคาแพงแต่คนก็ต้องมาซื้อ จับจ่ายใช้สอยเนี่ยมันก็ถึงระดับรากหญ้าคนพื้นที่ต้องมาขายอย่างผ้าซิ่นผ้าผ้าผ้าไหมอะไรอย่างนี้หรือว่ามันก็ต้องมีอะไรสงวนไว้ไว้ให้คนท้องถิ่นเขาเห็นแล้วว่านักท่องเที่ยวจีนเนี่ยมาเยอะคือคือทางภาคเหนือของของไทยเราเองก็นักท่องเที่ยวจีนมาเยอะช่วงก่อนโควิดแต่บังเอิญมัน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 เจอโควิดไงมาเจอ pandemic ตรงนี้ มันก็ทำให้ตอนนี้เขาเป็นที่มหาศาลแต่เขาก็มีนักท่องเที่ยวไทยตอนนี้เข้ามามาเที่ยวแทน เพราะว่าค่าเงินกีบถูก ไทยก็ได้อานิสงส์ด้วย เพราะว่าไทยถ้านักท่องเที่ยวจีนมาก็สามารถเดินเข้าเดินทางเข้าไทยได้ได้ได้อย่างง่าย สามารถเที่ยวได้หลายประเทศ ไทยแลนด์จริงๆเนี่ยเป็น international hub ของสายการบินอยู่แล้วนักท่องเที่ยวยุโรปเขาจะบินมาต่อเครื่องที่กรุงเทพ คราวนี้มันง่ายตรงที่ว่า บินต่อเครื่องจากกรุงเทพลงอุดรนั่งรถไฟความเร็วสูงแล้วก็เข้าจีนหรือว่าจะเข้าทางไปเที่ยวหลวงพระบาง ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยกว่าจะไปหลวงพระบางได้เนี่ยยากเมืองอยู่ในหุบเขา เมืองปิดด้วยต้องรออากาศเปิด คนลาวที่ นี่นี่กลับมาจากอุดรคือคนลาวคือสังเกตได้เลยว่าเศรษฐกิจของเมืองอย่างอุดรเนี่ยโตเร็วมากถนนถนนขยายเป็นแปดเลน แล้วก็ ร้านทองเนี่ยสังเกตได้ว่าร้านทองเยอะกว่าเซเว่น ร้านทองเนี่ยเต็มไปแทบจะทุกหัวมุมหัวมุมของของตึกเลย เพราะว่าอะไรผมผมผมลองเข้าไปถามข้อมูลดู คนลาวที่เขา ตอนนี้มีเงินคนลาวที่มีตังค์ แต่บ้านเขาเศรษฐกิจผันผวนค่าเงินเขาผันผวนใช่ไหม เขามาซื้อทองไม่อยากถือเงินกีบเพราะเงินกีบค่าเงินตกถูกไหมล่ะหนึ่งบาทเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบกีบ แต่ก่อนเนี่ยสองร้อยกว่าสังเกตได้เลยว่าด่านด่าน ที่หนองคาย ข้ามมาอุดรเนี่ยรถลาวทั้งนั้นแล้วรถหรูๆด้วยนะเศรษฐกิจเขาดีของบ้านเราก็ดีไปด้วยเพราะว่ามัน พึ่งพาอาศัยกันนี่เศรษฐกิจมันบ้านพี่เมืองน้องอินโดจีนใช่ใช่เพราะลาวเนี่ยติดกับประเทศอินโดจีนแทบจะทุกประเทศก็คือลาวก็มีชายแดนติดพม่าติดไทย ผ่านแม่น้ำโขงลาวก็ภาคใต้ก็ติดกัมพูชา ด้านตะวันออกของลาวก็ติดเวียดนาม มันก็สามารถทำให้เดินทางสะดวกมากขึ้นคือลาวก็มีเสน่ห์มนต์ดึงดูดเยอะ รถไฟก็เต็มตลอด ทั้งที่ตอนนี้นักท่องเที่ยวจีนยังไม่มานะ
เขียนจะเอาเจ้า เป็นเพื่อนหัวเหงาเท่า
หลายๆคลิปนะครับก็มองว่าบอกว่าลาวจะเป็นหนี้มหาศาลหรือว่าลาวอาจจะล้มละลายเราจะมาเจาะลึก cost ของโปรเจกต์ ว่าลาวเป็นหนี้เท่าไหร่กันแน่ต้นทุนของโปรเจกต์ทั้งหมดเนี่ย รถไฟความเร็วสูงทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ ห้าจุดเก้า billion ดอลลาร์สหรัฐก็คือ ห้าจุดเก้า พันล้าน Export Import Bank of China สนับสนุนเงิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็น joint venture ระหว่างสองประเทศก็คือทั้ง จีนและลาว จีนจะถือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นของของ company แอล ซี อาร์ เนี่ยแหละ แล้วอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลาวก็จะถือหุ้น รัฐบาลลาวเนี่ยก็คือวางเงิน สองร้อยห้าสิบ ล้าน ยู เอส ดอลลาร์แล้วก็จะยืมเงินอีก สี่ร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์ จาก Export Import Bank of China พอเกิด pandemic เนี่ยมันก็ทำให้บริษัท Credit Rating เนี่ย Fitch Rating ของอเมริกันเนี่ย ลดเกรด ของลาวเนี่ยเหลือเหลือระดับ C เท่านั้นเอง ไม่ใช่แค่ทางรถไฟความเร็วสูงนะครับลาวเนี่ยก็ยังไปกู้มาทำ ทางด่วนสำหรับรถยนต์ก็คือ เวียงจันท์วังเวียง Expressway ประมาณ สี่ เลน ก็คล้ายๆกับมอเตอร์เวย์บ้านเรา ต้นทุน ก็ประมาณ หนึ่งจุดสอง พันล้าน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็นเจ้าของโดย Yunnan Construction Engineering Group ซึ่งเป็นบริษัทของจีนก็คืออันนี้เสร็จไปแล้วเมื่อปีเมื่อเมื่อเมื่อปี สองพันยี่สิบ ระยะทางก็ หนึ่งร้อยสิบสามจุดห้า กิโลเมตร ก็จากเวียงจันทร์ถึงวังเวียงแต่ตอนนี้ก็ไม่เห็นไม่เห็นคนลาวใช้กันเท่าไหร่มีแต่นักท่องเที่ยวไทยมาใช้เพราะว่ามันต้องเสียมันต้องเสียค่าตั๋ว ค่าตั๋วนี่ก็ประมาณ ประมาณแสนกว่ากีบ ร้อยสองร้อยกว่าบาท เพราะฉะนั้นลาวเนี่ยก็เป็นหนี้ประมาณ สามจุดหก พันล้าน ยู เอส ดอลลาร์ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของลาวมูลค่าโครงการเนี่ยคือแพงที่สุดตั้งแต่รัฐบาลลาวกู้เงินมาทยอยใช้หนี้ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ปีว่าไปโดยมีดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ เราก็เสี่ยงกับการผิดชำระหนี้เพราะว่า หลังจากโควิดเองคือเขาไม่มีใครจะทราบว่าว่าจะมีโควิดแต่โปรเจกต์เนี่ยมันก็ต้องสร้าง คือเริ่มเดินเดินหน้าไปเรียบร้อยแล้ว ก็หวังว่า หลังจาก pandemic ทุกอย่างมันก็คงคลี่คลายได้คุยกับคนลาวเขาก็เห็นว่า ก็เป็นการยกระดับประเทศเขาเพราะว่าตัวประเทศเขาเองพูดตรงเขาก็ไม่มีเงินเยอะขนาดที่จะมาสร้างเอง เขาก็ต้องให้จีนเนี่ยซึ่งมีมีเงินเยอะ แล้วก็ต้องการจะสร้างโปรเจกต์ One Belt One Road เนี่ยคือมาสร้างให้